นะครับก็ไม่ให้เสียเวลาก็ขอบคุณมากๆอ่าเดี๋ยวใครจะขึ้นมา present นะอ๋อเดี๋ยวแนะนำคุณหมูอ่ะมีน้องใหม่มาจอยทีมคุณหมูนะครับ คุณหมูจะมาช่วยดูเรื่อง Product นะครับ เป็น Product Specialist นะครับเพิ่งมาจอย Samsung ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้คุณหมูเนี่ย go through เรื่องของ Note Pro นะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆบล็อกเกอร์ทุกท่านนะครับ ผมสังเกตว่าในหลายๆ คนในห้องนี้ยังมีคนใช้ตัวแล็ปท็อปอยู่นะครับ วันนี้เนี่ยผมมีของใหม่มาให้พี่ๆทุกคนดูนะครับ คือตั้งแต่ผมได้ตัวนี้มาเนี่ยพี่ๆทุกคนจะเริ่มตัดสินใจใหม่แล้ว เอ๊ะฉันควรจะใช้แล็ปท็อปควบคู่กับแท็บเล็ตตัวนี้ดีหรือเปล่านะครับ เราลองมาดูกันว่าฟีเจอร์หลักที่มันว้าวมาก ซึ่งเป็นตัวหลักของตัวนี้เลยคืออะไรนะฮะ
โทษนะครับ ใครรู้เสียง
Here we change the size of an image and double-click the image to change its layout.
คือตัว Note Pro เนี่ยครับ ความสามารถหลักของมันเนี่ยก็คือการใช้
Pops up.
Office ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ อยู่ที่ความ compact อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อย่างอันนี้เนี่ยเป็นการสาธิตการใช้ตัวของ Excel ซึ่งการทำกราฟทำทุกอย่างหรือแม้แต่ Pivot Table เนี่ยสามารถทำได้เหมือนของ Microsoft ทุกอย่างเลยนะฮะ
The way you adjust chart size is the same as you would in M S Office.